ส่วนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ วิชาคณิตศาสตร์ก็เปิดหนังสือเรียน เมื่อวานนะครับครูเติ้ลก็ให้นักเรียนทำหน้า108เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้งานนะครับงานก็คล้ายๆอันเดิมนะครับ ดูหน้า110นะครับแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนเติมตัวเลขลงในแตงโมนะครับแตงโมดูข้อที่1 1คูณ4วงเล็บคูณ5เห็นไหม1คูณ4คูณ ตัวนี้ต้องเติมเลขอะไรลูก ต้องเติมเลข5ใช่ไหมครับ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะครับครูเติ้ลก็ให้พวกเราเติมเลข10ข้อนะครับแต่จะให้5คะแนน ให้2ข้อต่อ1คะแนนเพราะว่าเป็นการง่ายอยู่นะครับทำหน้า110นะครับให้เรียบร้อยนะครับครูเติ้ลก็จะรอตรวจของลูกๆทุกคนนะครับวันนี้คณิตศาสตร์ทำแบบฝึกหัดหน้าเดียวนะลูกนะหน้า110นะครับตอบในรูปแตงโมให้เรียบร้อยสวัสดีครับ